นะ
ครับ
ศูนย์
ครับ
อ่า
ศูนย์นะ
จอห์นบาโจชื่อเต็มว่าอะไร
ลืมเกือบลืม
กูอุตส่าห์พยายามรวบไปแล้วนะ
เกือบลืมเกือบลืม
เพื่อจะให้มึงเข้าคู่อื่นกู กูก็พยายามพูดแบบเลี่ยงๆนะ
มันไม่ได้ดิ
เออ
เพราะเมื่อวานอ่ะกูนั่งภาค
เอาไปภาค
เซี่ยงไฮ้เซินหัวกับคาวาซากิฟรอนตาเล่มึงก็ไปขอชื่อเต็มจอห์นบาโจ้กู
เออ อ่า
ไอเวน
แล้วบอกเขาไหมว่าชื่ออะไร
กูจะไปโอ้โหบอกกูก็ไม่ได้ไปพากอีกดิ
ไม่เป็นไรมาบอกที่นี่จอบัตโจ้ชื่อ
จอห์นบาโจ้ลาโคโตเมนยานาฮารี
<laughs> ก็แค่นั้นน่ะ
มึงอ่านเลยมึงแคปที่กูพูดไว้เนี่ยแล้วมึงอยากได้ยินแต่มึงไม่ต้องมาขอ
เขาอยากได้ยิน
มึงก็เปิดคลิปกูดูจอห์นบาโจ้ลาโคโตเมนยานาฮารีจอห์นบาโจ้ลาโคโตเมนยานาฮารี
เออ
กูสักข้ามผ่านให้ตู่ต่อแล้วนะโอ้ไอ้นี่เสือกวกมาอีก
ไม่เป็นไรเจ็ดวันเจอที
มันไปทุกที่เลยไงตอนเนี้ย มันไปยันแม่ง เอ ซี แอล แล้วไงตู่
ไม่ใช่พี่ก็บอกว่าพวกมึงเม้นได้แต่กูไม่อ่าน
เออเออ
ไม่ใช่กูไม่อ่านมึงเก็บไว้มาดูไทยลีกมาเนี่ย
เออเก็บมาดูเตลิมาเนี่ยไปเม้นอะไรแล้วเถอะ
เก็บไว้ดูไทยลีกมาเนี่ย
กูไม่ตอบหาว่ากูยิงอีก
ยิงเดี๋ยวนี้ดังก็ยิง
ดังแล้วยิงอีก
เออ